ไปฟังคนตื่นธรรมแล้วจะตาสว่าง อุ๊ย เดี๋ยวหน่อยขออนุญาตตอบนิดนึงนะคะ คุณ introvert หน่อยนะคะ ฟังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นะคะ สอนให้เราอนุปวาโทใช่ไหมคะ วิธีการในการคุยกับใครก็ช่างต่างชาติต่างศาสนา หรือว่าเพื่อนในศาสนาเดียวกันเองก็แล้วแต่นะ การที่เราจะคุยกันแล้วเราเอาตัวเองไปข่มคนอื่นว่าของฉันดีกว่าของฉันถูกต้องกว่าของฉันสุดกว่า เธอน่ะไม่ดีเท่าฉันทำไมเธอไม่มาฟังคนที่ฉันชอบ สมมุติดิฉันก็พูดในทำนองเดียวกับคุณนะคะว่าทำไมคุณไม่มาวัดพระธรรมกายทำไมคุณไปฟังตรงนั้นทำไมคุณไม่มาที่นี่ที่นี่ดีที่สุด สมมุติว่าเราต่างคนต่างเอาแต่ใจตัวเองนะคะคิดแต่ว่าสิ่งที่ตัวเองพูดนั้นที่ตัวเองคิดนั้นถูกต้องดีงามประเสริฐที่สุด แล้วเราจะเอาสันติภาพโลกเราจะเอาอะไรมาคุยกันได้ เราจะไม่ฆ่ากันตลอดเลยเหรอคะต่างศาสนาเห็นต่างกันปุ๊บก็คือฆ่ากันด่ากัน มันจะอยู่กันยังไงคะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ถึงได้ตรัสขึ้นมาวิธีการ6วิธีการแรกเลยนะคะก็คืออนุปวาโทการไม่ไปว่าร้ายผู้อื่นนะคะไม่ใช่ว่าคุณชอบสไตล์แบบนั้น คุณจะคิดว่าทุกคนก็จะต้องชอบสไตล์แบบเดียวกันกับคุณหมดเลย ต้องแบบว่าเร็วแรงนะคะตอบโต้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดบางคนเขาอาจจะไม่ชอบแบบนั้นเขาอาจจะชอบแบบละมุนละม่อม ชอบแบบว่าความอ่อนโยนนะคะหรือการที่มีปิยวาจาการไม่ไปว่าร้ายคนนั้นคนนี้นะคะเพราะฉะนั้นคนเรานะคะจริตชอบแบบไหน คุณชอบฟังอาจารย์ตื่นธรรมอาจารย์เบียร์คุณไปฟังได้เลย คุณชอบหลวงตาสิ้นคิดขออภัยค่ะ ไปฟังหลวงตาสิ้นคิดได้เลย คุณชอบพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณมาฟัง คุณชอบพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวไปฟัง คุณชอบหลวงตามหาบัวไปฟังนะคะหรือคุณจะชอบสายไหนก็แล้วแต่ในโลกใบนี้คุณจะชอบคริสต์อิสลาม หรือว่าฮินดูเต๋าซิกนะคะหรือลัทธิอื่นๆ คุณไปได้เลยวัดพระธรรมกายเราไม่เคยขัดแย้งกับใครใด ๆ ทั้งสิ้น ส่วนใหญ่นะคะมีแต่คนที่ไปฟังตรงนั้นตรงนี้มานะคะ มีแต่มาข่มเราค่ะมาบรับเรานะคะ ทุกวันนี้เข้ามาก็แบบว่ามาบอกว่าตัวเองตื่นแล้ว ทั้งที่สิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนนะคะ คุณยังไม่รู้ยังไม่ตื่นยังไม่เบิกบานตามท่านเลย คุณยังเอาความหมองของคุณนะคะมาใส่คนอื่นนะคะ มาว่าคนนั้นคนนี้ที่ไม่คิดเหมือนคุณไม่พูดเหมือนคุณไม่ทำเหมือนคุณนะคะ ให้ไปคิดเหมือนคุณพูดเหมือนคุณทำเหมือนคุณและต้องชอบเหมือนคุณ มันไม่ใช่นะคะ ถามก่อนนะคะว่าคุณศึกษาทำกันยังไงคุณถึงไปด่าคนนั้นคนนี้ที่เห็นต่าง ที่เขาไม่ได้เชื่อในแบบของคุณเชื่อนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้ปฏิบัติเหมือนอย่างคุณปฏิบัติถ้าอย่างนั้น คุณก็ต้องไปด่าทุกศาสนาที่เขาเห็นไม่เหมือนศาสนาพุทธที่เขาแบบว่าไม่ได้ชอบในสิ่งที่พวกเราชอบ คุณจะไปบังคับขู่เข็นคนอื่นมากราบไหว้ตัวเองแล้วก็มานับถือเหมือนตัวเองได้ยังไง เรามีพ่อมีแม่ที่ต่างกัน ดิฉันก็ไม่เคยยกพ่อแม่ดิฉันดีกว่าพ่อแม่คุณนะคะ คุณก็ไม่ควรที่จะมายกพ่อแม่คุณหรืออาจารย์คุณดีกว่าคนอื่น เพราะว่าจริตเราไม่เหมือนกันนะคะ คนที่ตื่นจริง ๆ คือตื่นมาทำความดีค่ะ ตื่นมา นั่งสมาธิตื่นมาอาราธนาศีล ตื่นมาสวดมนต์ทำวัดเช้า ตื่นมาทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาไม่ใช่ตื่นมาด่าคนอื่น แล้วก็ตื่นมาบอกว่าผมน่ะตื่นทำแล้วทำไมคุณไม่ตื่นเหมือนผมทำไมคุณไม่มาฟังเหมือนผม อันนี้เรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ เรียกว่าคุณยังไม่ตื่นคุณยังสลบอยู่ด้วยซ้ำคุณยังไม่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเลยนะคะ วันนี้คนที่ตื่นจริงๆ คือตื่นมาพิจารณาว่าวันนี้ตัวเองมีอะไรที่จะต้องแก้ไขสันดานตัวเองบ้างนะคะ แล้วก็จะต้องทำความดีให้ยิ่งยวดขึ้นไปยังไงนะคะ ไม่ใช่ตื่นแล้วก็ไปชี้หน้าว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิด ไม่ใช่แบบคนที่แบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วแบบว่าเห็นแต่ความผิดของคนอื่นเต็มภูเขานะคะ ท่วมหัว แต่ความผิดของตัวไม่เห็นไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ไม่ได้สรรเสริญการทะเลาะกันหรือการที่มาผูกขาดความดีไว้กับตัวเองนะคะ พระองค์บอกว่าเอหิปัสสิโกเท่านั้นนะคะ ท่านจงมาดูเถิด ท่านจงมาพิสูจน์เถิดว่าของเราดีจริงไหม แต่ถ้าเขาไม่เชื่อ ท่านไม่เคยบังคับศรัทธาให้เขาเชื่อนะ ถึงแม้พระองค์ท่านจะบอกว่าเราคือผู้เลิศ เราคือผู้ประเสริฐที่สุดในจักรวาล ภพใหม่ไม่มีแก่เราแล้ว ภพชาตินี้เป็นภพชาติสุดท้าย แต่ก็ยังมีคนที่ไม่เชื่อพระองค์ แล้วพระองค์ไปบังคับใครให้มาเชื่อตามพระองค์ไหมคะ ไม่มีนะคะ แม้พระองค์จะใช้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็ช่าง แต่ถ้าคนคนนั้นไม่ได้มาจากใจที่เขาเห็นคุณค่าจริง ๆ และเกิดความเลื่อมใสศรัทธาจริง ๆ พระองค์ไม่ได้บังคับเลยนะ แต่ด้วยธรรมะของพระองค์ และก็เรียกว่าเป็นบารมีของพระองค์เท่านั้นนะคะ ที่มาจากความดีของพระองค์ดีโดยเนื้อแท้ คนเขาถึงยอมศรัทธาแม้แต่เทวทัตใช่ไหมที่แม้ ตอนสุดท้ายจองเวรมานะคะ จองกรรมมาสุดท้ายแล้วก็ต้องเอานะคะ ขอถวายคางแด่พระพุทธเจ้าใช่ไหมตอนที่จะถูกธรณีสูบได้มาสำนึกผิดตอนหลังนะคะ สุดท้ายแล้วคนทุกคนค่ะ แม้ว่าเขาจะผิดนะคะ ในแบบที่คุณคิดว่ามันผิดแน่นอนนู่นนี่นั่น สุดท้ายเราทุกคนต้องให้อภัยกันค่ะเพราะแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะคะพระองค์ยังให้อภัยแม้แต่คนที่คิดจะฆ่าพระองค์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแถมยังทำนายด้วยใช่ไหมคะว่าในอนาคตการเธอจะได้เกิดเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่ตอนนี้นะคะ ท่านเทวทัตอยู่ไหนคะยังอยู่ในมหานรกอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณชอบตรงไหนไปตรงนั้นอย่ามาบังคับคนอื่นนะคะ ให้เห็นเหมือนตัวเองนะคะ สะดุดมีใครอยากจะขึ้นมาคุยกันแบบตัวต่อตัวไหมคะ ขึ้นมาดีเบตหรืออะไรนะคะ ไม่ต้องเรียกว่าดีเบตหรอกเรียกว่าคุยกันด้วยความเมตตาดีกว่านะคะ คุยกันด้วยดีนะคะ ไม่ได้แบบว่าต้องการที่จะบอกว่าวัดพระธรรมกายดีที่สุดเลิศที่สุดประเสริฐที่สุด ทุกคนต้องมาวัดพระธรรมกายเท่านั้นนะเพราะวัดพระธรรมกายสอนถูกที่สุด พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยดีที่สุดไม่เคยบอก ถ้าหลวงพ่อพูดอย่างนั้นเหรอดิฉันคนแรกที่จะวิ่งหนีนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะนี่เขาเรียกว่าหลงตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยนะคะ ถ้าดีเนี่ยต้องดีโดยเนื้อแท้ดีโดยที่สอนคนอื่นให้ดีตาม ไม่ใช่ดีแล้วก็ไปสอนคนอื่นให้ไปข่มคนนั้นคนนี้ แต่หน่อยเชื่อนะว่าอาจารย์เบียร์ท่านคงไม่ได้มีจริตที่จะไปสอนคนอื่น ให้ไปข่มคนอื่นแบบนั้นนะคะ เท่าที่หน่อยฟังมาแต่หน่อยก็ไม่ค่อยได้ฟังแหละนะคะ เพราะว่าหน่อยก็มีครูบาอาจารย์ที่หน่อยได้ฟังอยู่แล้ว หน่อยก็ฟังครูบาอาจารย์ของหน่อยทุกวันอยู่แล้วนะคะ แต่หน่อยเชื่อว่าคนเราทุกคนถ้าเข้าถึงธรรมแล้วนะคะ ไม่มีใครจะไปว่าสายนั้นผิดสายนี้ ถูกฉันถูกอยู่คนเดียวไม่มีหรอกค่ะ มีแต่พวกที่แบบพอกำกานั่นแหละค่ะ พวกงูงูปลาปลาพวกที่ได้ทำแบบอันตื่นบางบ่ตื่นบาง พวกยังเมาอยู่นะคะศีลหายังบ่ครบบางคนนะคะ ยังไปกินเหล้านะคะเขานาลียังเล่นอบายมุขยังซื้อหวยกันอยู่เลยนะคะแต่พวกเรานะคะหวยยังไม่ซื้อเลย แต่ไม่ได้ว่านะ คุณจะซื้อคุณซื้อได้เลยเป็นจริตของคุณนะคะ คุณจะซื้อก็ไม่ว่าค่ะ เป็นความชอบของคุณเราไม่บังคับกันและมันไม่ได้ผิดกฎหมายเนาะแต่เราก็ไม่ได้ชอบแบบนั้น เราก็ไม่เคยไปห้ามคุณให้ซื้อไม่ให้ซื้อนะยกเว้นว่าพระเดชพระคุณท่านก็บอกพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านจะบอกอยู่ค่ะว่าหวยคือที่สุดของคำว่าห่วย เพราะฉะนั้นใครอยากซื้อก็ซื้อได้ ถ้าอยากห่วยก็ห่วยไม่เป็นไรแต่เข้าวัดได้ไหมก็เข้าได้เหมือนเดิมนะคะ ท่านก็ไม่ได้เคยที่จะไปกีดกันใครนะคะ แม้แต่ชาวต่างประเทศต่างชาติที่วันนี้มาบวชถึง 9 ประเทศด้วยกันนะคะ มีทั้งไทยไทยเยอะสุดอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราบวชกันทั้งสิ้นนะคะ เกือบ 200 รูปเนาะไม่ใช่วันนี้ค่ะ 3 วันวันนี้นะ 7 8 9 วันนี้คือวันสุดท้ายที่เราบวชนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะ เราบวชสำเร็จแล้ว และตอนนี้ชายไทยแท้แมนๆที่บวชผ่านโครงการอุปสมบทหมู่บูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์รุ่นนะคะ ที่จะเดินธรรมยาตราได้กำลังเดินทางทยอยลงมารายงานตัวที่วัดพระธรรมกาย ตอนนี้ที่วัดพระธรรมกายคึกคักมากเลยนะคะ ใครอยากจะบวชฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โครงการนี้สิ้นสุดวันที่นะคะหมายถึงว่าท่านจบโครงการวันที่ 4 กุมภานะคะ แต่ว่ามีโครงการใหม่ค่ะนะคะ ก็คือ 4 มกราถึง 16 กุมภาใครอยากจะบวชฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นรุ่นบูชาธรรม คุณยายอาจารย์มาได้เลยนะคะ ติดต่อมาทางหลังไมค์ก็ได้ คุณจะมาบอกว่าฟอกเงินคุณไปดูคดีหมายเลขอะไรคะตอนนี้คดีนะคะ คุณไปดูนะคะว่าสิ้นสุดหรือยังและที่สำคัญนะคะ ตัดสินว่ายังไงเขาฟอกยังไง คนที่โดนตัดสินคือใครนะคะเขาเข้าคุกไปแล้ว แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นแค่พยานนะคะไม่ได้เป็นผู้ที่รับฟอกใดๆทั้งสิ้น ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องไปดูทุกวัดทั่วไทยหรือแม้แต่เซเว่นเองนะคะคนไหนที่จะเอาเงินไปซื้อของเซเว่นหรือคนไหนที่จะเอาเงินไปถวาย อย่างเช่นไปถวายหลวงตาสิ้นคิด ไปถวายเจ้าอาวาสวัดใด ๆนะคะ ทุกคนก็จะต้องถูกตรวจสอบจะต้องถูกถามจากเจ้าอาวาสใช่ไหมว่า คุณไปฟอกคุณไปเอาเงินผิดกฎหมายมาหรือเปล่า มันใช่เหรอคะพระไม่ได้มีหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบใดๆทั้งสิ้นนะคะพระไม่ได้มีหน้าที่เป็นตำรวจหรือไม่ได้เป็นอัยการ ไม่ได้เป็นผู้พิพากษาที่จะต้องไปถามญาติโยมเนาะเพราะฉะนั้นการที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะคะเขายังไม่ได้ตัดสินคุณไปดูก่อนนะคะไปดูให้ชัดเจนก่อนว่าตอนนี้เขาตัดสินหรือยังและหลวงพ่อท่านอยู่ในฐานะอะไรนะคะท่านเป็นแค่พยานและที่สำคัญท่านยังไม่ได้ถูกพิพากษาใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ วันนี้ที่ท่านโดนหมายจับเพราะว่าเขาเรียกออกไปรายงานตัวแต่ท่านป่วยใช่ไหมคะแล้วท่านก็ไม่ได้ออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะมันเหมือนกับว่าทาง DSI ก็เขาบอกว่าข้ามขั้นตอนนั้นมาแล้ว ซึ่งเกิดคำถามจากนักข่าวใช่ไหมคะคุณอะไรนะที่ตอนนั้นเขาถามใช่ไหมเขาก็บอกว่าเอาข้ามขั้นตอนยังไงนะคะ คุณไปดูได้นะคะ ข่าวเก่ามีค่ะนะคะก่อนที่คุณจะมาพิพากษาใครคุณเป็น ผู้พิพากษาหรือเปล่าหรือคุณเป็นอัยการหรือคุณเป็นตำรวจนะคะไม่ใช่อยู่ดีๆท่านไม่ได้หนีไปไหนค่ะท่านก็อยู่ในใจอยู่บนหัวใจของคุณเสมอเลยคุณน่ะแบกท่านอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะคุณพันวราพูดด้วยกันรักษากายวาจาใจไม่ว่าร้ายคนอื่นถูกต้องค่ะคุณคนตึกธรรมมีใครต้องการหมายสารไหมคะเผื่อจะได้บริจาคค่าหมิ่นประมาทนะคะ คุณบรรณทัศน์บอกว่าจะบอกอะไรใช้ไรตัดสินคุณอิเล็กทริกบอกว่าผมตื่นแล้ว